สวัสดีทักทายค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เวลา 7 นาฬิกาค่ะทุกคนค่ะ 7 โมงเช้าเบิ่งหมอกลงแบบมองบ่เห็นอิหยังเลย ปกติตรงเนี้ยที่แหม่มเคยถ่ายบ่อยๆแม่นบ่ จะมีตึกรามบ้านช่องเยอะแยะไปหมดเลยค่ะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้หมอกลงหนามาก หนาจนแบบมองบ่เห็นอิหยังเลยค่ะ ป๊าดทุกคนค่ะ อันนี้คือแบบอยู่หน้าตึกแหม่มเลยเด้อค่ะ ดูดิ รถแบบต้องเปิดไฟแล่นน่ะค่ะทุกคน อื้อฮือ สภาพอากาศวันนี้ดูสิคะทุกคนค่ะ ฟ้าวเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง บ่ได้ลงไปถ่ายข้างล่างดอกค่ะ เพราะว่าหนาว <laughs> ก็เลยถ่ายอยู่บนห้องเนาะค่ะ ป๊าด หมอกลงหนาคักอีหลีค่ะทุกคน สะออนแหม บ่เคยเห็นแบบหนาคักปานนี้ รอบพู้นที่แหม่มเคยถ่ายนะ ก็บ่ได้หนาคักขนาดนี้ บ่ได้ลงหนักคักขนาดนี้ค่ะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้แบบ โอ้โฮ มองบ่เห็นหยังเลยอะ เบิ่งดิ โอ้ สุดยอดมากเลยค่ะ โอ้ หมอกลง ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ บ่ติดลบนะคะทุกคนค่ะ สิประมาณ 1-2 องศาประมาณนี้แหละ แหม่มก็บ่ได้เบิ่งว่าอุณหภูมิตอนใดเนาะค่ะ ว่าอุณหภูมิเท่าใด เออ เว้าผิดเว้าถูกอีก <laughs> เบิ่งดูค่ะทุกคนค่ะ โอ้ สุดยอดมากเลยค่ะ อุ๊ย มื้อนี้ก็พากย์ไปในคลิปเลยเด้อค่ะ แหม่มบ่ได้พากย์ข้างนอก เพราะว่าก็สิเว้าไปนำ บ่แม่นเนาะค่ะ ขี้คร้านพากย์ข้างนอกทุกคนค่ะ <laughs> อันนี้เบิ่งท้องฟ้าข้างบนสิเป็นประมาณนี้ เบิ่งทุกคนค่ะ หมอกลงหนามาก มองแบบบ่เห็นหยังเลยค่ะ โอ้โฮ สุดยอด เอาบรรยากาศยามมื้อเช้าของเกาหลีใต้มาฝากพี่ฝากน้องค่ะ อาจสิมีเสียงรถรบกวนแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าเขาตื่นไปเฮ็ดงานกันเนาะค่ะทุกคน นี่ โอ้โฮ สวยงามมากเลยค่ะ แต่ว่าถ้าลงไปถ่ายคงสิบ่เห็นอิหยังแล้วค่ะ ก็เลยเก็บบรรยากาศแบบนี้มาฝากทุกคนแล้วกันเนาะ ก็สิเป็นเอามาลงเป็นคลิปยาว 3 นาทีเนาะค่ะ พอดีเลยสิได้มีคลิปลงคลิปยาวค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย อื้อฮือ จะบอกว่า อากาศดีหรือบ่ดี <laughs> แต่ว่าเป็นแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบเด้อค่ะ แต่ว่ามันก็เวลาขับรถขับราก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันมองบ่เห็นอิหยังเลยค่ะทุกคนค่ะ มัวไปหมดเลยค่ะตอนนี้ เสียงรถก็สิหลายแหน่เด้อค่ะ โอ้ สุดยอดเลย ฟีลก็ประมาณภาคเหนือบ้านเฮาแล้วเนาะ แต่ว่านี่มันลงหนาคักอีหลีค่ะทุกคน ปกติตรงนั้นน่ะ จะมีแต่ตึกเต็มไปหมดเลย ที่ว่าแหม่มเคยถ่ายตอนหิมะตกบ่อยๆอะเนาะ เนี่ย มื้อนี้ก็บ่มีหยังค่ะ เห็นแต่ต้นไม้สามต้นแค่นี้แหละ อยู่ใกล้สุดแล้วต้นไม้นี่อยู่หน้าตึกแหม่มนี่ โอ้ เยอะมาก ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไว้พ้อกัน EP หน้าเด้อค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ